GOKOOL SmartWatch Ultra สาม
เจ้าตัวนี้มาพร้อมมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด ครับ ใส่เข้าห้องน้ำใส่ล้างมือใส่ขี่มอเตอร์ไซค์ตากฝนสบายๆฟังก์ชันการระบายน้ำออกจากตัวนาฬิกามาให้แบบนี้ด้วยครับ
บาย
ลุงบอกเลยว่าเซ็นเซอร์การทำงานต่างๆ ใช้งานได้ดีและใช้งานได้จริงฮะวัยรุ่นแถมยังสามารถดูสถิติย้อนหลังในแอปพลิเคชัน M Active Pro ได้เลยครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ครับ สายชาร์จที่แถมมาให้ในกล่องเป็นแบบ magnetic ครับวัยรุ่นแปะหลังเครื่องแบบนี้ใช้งานได้ทันทีครับ สะดวกมากๆ การเปลี่ยน wallpaper ก็ทำได้ไม่ยากครับวัยรุ่นกดค้างที่หน้าจอแบบนี้เลื่อนหา wallpaper ที่เราต้องการได้เลยครับ มีหลายแบบหลายสไตล์ให้วัยรุ่นได้เลือกใช้งานกันครับ หรือถ้ายังไม่จุใจสามารถไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ที่แอปพลิเคชัน M Active Pro ฮะฟังก์ชันอีกหนึ่งอย่างที่ลุงชอบมากๆครับสามารถควบคุมเพลงระดับเสียงได้จากนาฬิกาเรือนนี้เลยครับ เจ้าตัวนี้มีลำโพง built-in มาในตัวฮะวัยรุ่นและนี่คือเสียงจริงจากนาฬิกาเรือนนี้ครับ
อยากให้ใจใครไปกี่ครั้ง ต้องอยู่ลำพัง
ฟังก์ชันนั้นเกินราคามากๆครับวัยรุ่นสนใจสินค้าก็จิ้มตะกร้าที่เดิมจ้า